สวัสดีทุกคนนี่เรากำลังอยู่กลางแม่น้ำแม่น้ำอะไรอะแม่น้ำซองปะ
แม่น้ำซอง
แม่น้ำซองเรากำลังพายคายักอยู่แต่เราไม่พาย <laughs> เราให้น้องเขาช่วย โดยเราจะลอยไปเรื่อยๆ
น้องเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับแต่ผมจำไว้ว่าพี่มาชื่ออะไร
<laughs> อ้าวโบกมือหน่อยทุกคนเย
อยู่ในบล็อก้
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย อุ้ยพารามอเตอร์ อู้ทุกคนดูอันนี้ก็คือระหว่างทางนะทุกคน ให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เราไปญี่ปุ่นเราก็ล่องเรือมาก อู้อันนี้ก็คือ ต้นไม้ในตำนานต้นมณีโคตรไม่ใช่
ตั้งชื่อด้วย
มันมีต้นไม้ในตำนานอะไรไม่รู้อยู่ที่มันขึ้นอยู่กลางน้ำอะ ใช่ไหมใช่ไหม
พี่บูม
แม่น้ำอะไรนะ
หนึ่งสองสาม
น้ำ น้ำของใช่ไหม
อ้าวเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อ๋อแม่น้ำซอง บายบายยกมือหน่อยวิดีโอเว้
ข้างหลังบูมมีปัญหาว่ะ
มันมีปัญหา
เปลี่ยนคนขับไปไหม
กลายเป็นว่า
ล็อกเก็ตบาร์
เออ
แต่ว่าตอนนี้ปิดกิจการ
อุ้ยมันเป็นแบบพระอาทิตย์กำลังตกเนาะ
แบบพายล้อพระอาทิตย์ตกแต่พายพระอาทิตย์
สวยงาม แล้วก็กลายเป็นว่า ก็คือเรือเราไม่มีใครถ่ายให้เพราะเราถ่ายคนอื่น
เออ
อู้สวยงาม
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็อยากรอให้แบบพระอาทิตย์ตก
เออเหมือนอันเนี้ยเหมือนเขาจะโดดกันนะฉันจำได้
หรอ
ใช่ฝรั่งชอบโดดกัน
ตอนนี้ไม่มีแล้วป่ะ
เหมือนเขาห้ามโดดแล้วมั้งมันเป็นหิน มันเป็น zipline ปะ ใช่ไหม
เป็นท่อนสลิง
อืม
อ๋อ เอามา ของสลิง
อุ้ยข้างหน้าตืดมากฉันได้ยินเสียง ข้างหน้านั้นก็จะเป็นคู่รักจากประเทศไทยนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นคู่รักจากประเทศไทยที่ทะเลาะกันตลอดเวลาฮะ
ข้างหน้าเป็นวังหินส่งเขาประกวดข้างหลังเป็นบางนาส่งเขาประกวด
อุ้ยมันลอยคู่กันเลยอ่ะอีพารามอเตอร์อ่ะ
น่าจะอยู่ที่ที่ตอนนี้ที่เขาแบบ
ทุกคนเห็นพารามอเตอร์ไหม จะซูมให้ดูนั่น ตืดมาก เออสะพานสวยเนาะ
แต่ใครจะถ่ายรูปให้เรา ยืนบนสะพาน เราดูแบบ professional นะพี่ต่อพอเราไม่ได้ทำ
ถูกเรือเราไม่ขยับด้วย
บอกเขายืมถ่ายแป๊บนึงบอกขี้หนักครับสองคน
ไหน อ๋อ เป็นสระอิอยู่
เหมือนหน้าไอ้นี่เลยอ่ะหมาในชินจัง ทาโร่ทาโร่
เจ๊เออเบลต้องตะโกนว่ะเขาไม่ได้ยินว่ะ
พี่ฟ้าช้าหน่อย ไม่ได้ยิน
ฉันว่าโดนเพลงกบไม่ได้ยิน
พี่ต่อเอาไหมเอาครับแวะครับ พี่บูม พี่ฟ้า ไม่มีใครได้ยินเลย พี่ฟ้า ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเราจะเทียบนะคะทุกคน เทียบบาร์น้ำ อู้มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะซื้อน้ำกันนะทุกคน
ระวัง
อ้าย
เอาอะไร
ฟินมากทุกคนก็คือจิบเบียร์ท่ามกลางการร่อง คายักไปด้วย และที่สุดดูท่ามกลางธรรมชาติและคายัก ดูภูเขา สุขใดไหนเท่า ร่องคายักท่ามกลางแม่น้ำซองที่วังเวียงและจิบ น้ำเก๊กฮวยไปด้วย น้ำเก๊กฮวยรส แอปเปิ้ล รสที่สุด
นี่น้องเขาหลาด
น้องเขาจ้ำละ
เออน้องเขาจำให้
นี่คือการว่ายน้ำ4x100เราจะเข้าสู่กระแสน้ำเชี่ยวแล้วนะทุกคน แสดงว่าข้างใต้นี้มีโขดหินเยอะ อันนี้ถือว่าน้ำมาก
ได้ละได้ละ
น้ำมากหรือน้ำน้อยอะครับ
อันนี้ถือว่าน้ำแบบเยอะไหม ยังไม่เยอะพอ
อ๋อ โอ้
อ่า
อ๋อ โอ้ ไปกันเลย เราแค่ต้องทำตัว balance ก็พอ วู้วู้วู้
อ๋อมีแคมปิ้ง
นี่มี camping ด้วย และแล้วเราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วนะทุกคนนี่คือเขาก็จะพายมาลงตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นท่าตรงนี้รถก็มารอแล้ว
แล้วถ้าเลย
มาเก็บเรือ
แล้วถ้าเลยทำไงพายย้อนกลับ
เขาก็จะไปเกี่ยวเรามา
พี่ต่อแล้วอ่ะ